เขาห่วงเปล่าวะ เขาห่วงหรือเปล่าวะ ไม่ห่วงหรอก กูตีตั้งหลายทีละ ห่วงหนูเขาก็ด่าเนี่ย เออชะโดไปประมาณสามสี่โลกัด กัดข้างป่า ฮะ ตีเข้ารูนี้ดิเนี่ย รูข้างป่าเนี่ย นี่เยือนบ้านสร้างเหรอ
เราสร้างเหรอ
เออ
ไปใคร
เดียว
นี่ไม่มีตกอ่ะ
น้ำมันเยอะปลาแห้งหายหมด ไปบ้านสร้างเนี่ยปลาช่อนเจ็ดแปดตัว
หาตอน
โอ้ยไปหาแม่งหรอกไอ้เหี้ย ไปหมายมันกระเจิงหมดแล้วเอาที ยี่สิบกว่าตัว นา นาแหละตานาได้อยู่นาตัวของตัว นามันเยอะจะตาย
นี่ก็ตอนนี้หมดแล้วมั้ง
ตัวไม่โตปลา ไปเก็บปลาช่อนในนิคมยังจะ work กว่าอีกตัวไซส์สวยๆ อุ้ยนั่น กัด เออนี่ตามมันนี่แล้ว เฮ้ย โดนไหม เอ็กโดนเอ็กโดนไอช่อนแน่เลยเอ็กปลาช่อนน้อย
ว่า
ไก่กระปอมเอง
โอ้ ไอ้โดวะ
ไอเดอร์แมน เฮ้ย เฮ้ยกัดรัวๆเลยยังไงล่ะ
ถ่ายดูดิ
ฮะ นี่ฟาวิโออยู่ โอเคครับกระปอมเอครับ ชโดแวน